นิทานแสนสนุก สวัสดีครับน้องๆ น้องๆ คงชอบฟังนิทานกันใช่ไหมครับ ในวันนี้พี่มีนิทานแสนสนุกมาเล่าให้น้องๆฟัง ถ้าน้องๆ อยากรู้แล้วว่าเป็นนิทานเรื่องอะไร เราไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วกาลครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าว่า
วินบ่นอะไร โกรธกับใครมาหรือเปล่า เห็นพูดอยู่คนเดียว
เปล่า ยังมีมิตรไมตรีดีกับเพื่อนทุกคน ที่ออกเสียงพึมพำก็เพราะเตรียมซ้อมเล่านิทานให้น้องๆฟังไงล่ะ
เออจริง จูนลืมสนิทเลยว่าวันเสาร์นี้เราต้องไปจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เมย์รู้ไหม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของเรา ตกลงจะบำเพ็ญประโยชน์ที่ไหน อยู่ไกลไหม ที่โรงเรียนบ้านเชิงดอย อยู่ใกล้ๆโรงเรียนของเรานี่เอง
ปีนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตกลงกันว่าจะจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่น้องๆที่โรงเรียนบ้านเชิงดอย ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งในชุมชน กิจกรรมที่จะไปช่วยเด็กๆของโรงเรียนบ้านเชิงดอยมีอยู่ 3 อย่างคือ การเล่านิทาน การวาดภาพและการพับกระดาษเป็นรูปต่างๆ แต่ละคนเลือกกิจกรรมที่ตนถนัดไปสอนน้อง วิน เมและจูน เลือกกิจกรรมการเล่านิทานเพื่อเล่าให้น้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-2 ฟัง จึงปรึกษากันว่าจะเลือกนิทานอะไรดี เพราะมีหลายประเภท เช่น ตำนานหรือนิทานปรัมปรา นิทานชาดก นิทานอีสป
ฉันจะเลือกนิทานปรัมปรานะ ฉันอ่านเจอพอดีเลย เป็นตำนานเกี่ยวกับที่มาของฟ้าแลบฟ้าร้อง ดีจ้าเด็กๆคงชอบ เพราะเป็นเรื่องของธรรมชาติใกล้ตัว น้องเขาต้องเคยเห็นฟ้าแลบ เคยได้ยินฟ้าร้องมาแล้ว แล้วจูนล่ะ เลือกได้หรือยัง จูนจะเลือกนิทานแบบลูกโซ่ ที่เหมือนกับเรื่องยายกับตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า เด็กๆคงชอบ เดี๋ยวขอเวลาค้นจากหนังสือนิทานพวกนี้ก่อน ว่าจะเลือกเรื่องไหนดีที่คล้ายๆกัน
ผมนึกออกแล้ว ผมจะเล่าเรื่องสั้นให้น้องฟังดีกว่า น้องต้องชอบแน่ๆเลย ตอนแรกผมคิดจะเล่านิทานเกี่ยวกับผีๆเกรงว่าน้องจะกลัว เม จูน และวิน ต่างก็ไปจัดเตรียมเรื่องที่จะเล่าพร้อมทั้งมีหุ่นมือและรูปภาพประกอบการเล่า เมื่อทั้ง3คนเลือกเรื่องได้แล้ว จึงจดบันทึกลงในกระดาษ แล้วผลัดกันซ้อมเล่า ผลัดกันฟัง และช่วยกันเสริมว่าควรจะใช้บทสนทนาว่าอย่างไร ใช้น้ำเสียงอย่างไรจึงจะชวนฟัง แล้วช่วยกันหาอุปกรณ์มาประกอบการเล่าให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ตำนานปรัมปราในนิทานพื้นบ้านไทยที่มาของเรื่องฟ้าแลบฟ้าร้อง ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพญามังกรตัวหนึ่งมีฤทธิ์มากท่องเที่ยวอยู่ในมหาสมุทรพญามังกรตัวนี้มีดวงแก้วซึ่งมีรัศมีเจิดจ้าประดับอยู่ที่หัว และมีธิดาชื่อว่านางเมขลามีรูปร่างและใบหน้างดงามมากนางชอบเที่ยวชอบสนุกมักท่องเที่ยวร้องเล่นร่ายรำไปในที่ต่างๆพญามังกรเป็นห่วงลูกสาวจึงพาไปถวายตัวเป็นนางสนมของพระอินทร์และได้ถวายดวงแก้วของตนให้แก่พระอินทร์ด้วย พระอินทร์รับดวงแก้วไว้และมอบให้นางเมขลาเป็นผู้ดูแลรักษานางเมขลาเมื่ออยู่กับพระอินทร์ก็กลัดกลุ้มที่ไม่ได้ท่องเที่ยว วันหนึ่งนางแอบหนีไปเที่ยวและนำดวงแก้วไปด้วยนางร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆเหนือฟองคลื่นทั่วท้องมหาสมุทร ปลานโยนดวงแก้วเล่นอย่างสนุกสนานเกิดแสงเป็นประกายวูบวาบไม่ยอมกับสวรรค์ เมื่อเป็นเช่นนี้พระอินทร์จึงมอบหน้าที่ให้นางดูแลรักษามหาสมุทร ยังมียักษ์ตนหนึ่งชื่อรามสูรมีขวานเพชรเป็นอาวุธวันหนึ่งรามสูรไปเยี่ยมเพื่อนชื่อราหูพบว่าราหูตัวขาดเหลือเพียงครึ่งตัวแต่ยังไม่ตาย ราหูเล่าว่าตนได้แอบดื่มน้ำอมฤตที่พระนารายณ์ชักชวนให้เทวดาทั้งหลายรวมทั้งตนเองมาช่วยกวน พระนารายณ์ทราบก็โกรธขว้างจากมาถูกตนจึงทำให้ร่างกายขาดเป็นสองท่อน รามสูรสงสารเพื่อนจึงไปขอให้พระอินทร์ช่วย แต่เพื่อเป็นการเอาใจพระอินทร์จึงคิดจะจับนางเมขลาไปถวายพระอินทร์ รามสูรพยายามจะจับนางเมขลาให้ได้ แต่นางเมขลาก็หลบหลีกได้ว่องไว พลางโยนดวงแก้วล่อหลอก แสงของดวงแก้วกระทบตาของรามสูรจนพร่ามัว รามสูรโกรธจึงขว้างขวานเพชรไปหมายจะฆ่านางเมขลาเสีย แต่ดวงแก้วก็คุ้มครองนางให้หลบหนีได้ทุกครั้ง รามสูรก็ติดตามต่อสู้อยู่เช่นนี้เรื่อยไป ผู้เฒ่าผู้แก่มักเล่าสู่กันฟังว่า เวลาฝนตกฟ้าแลบแปลบปลับ เป็นเพราะประกายจากดวงแก้วของนางเมขลา ส่วนเสียงฟ้าร้องนั้นเกิดจากรามสูรขว้างขวานเพชรไปที่นางเมขลา บางครั้งเมื่อขวานเพชรพลาดไม่โดนดวงแก้วแล้วตกลงมาบนพื้นโลกทำให้เกิดเสียงกึกก้องกัมปนาทเป็นเสียงดังฟ้าผ่า นิทานที่จูนเลือกเป็นนิทานลูกโซ่ซึ่งมีจุดเริ่มต้นแล้ววนกลับมาที่เดิมคือเรื่องหญิงแก่กับหมูมีใจความว่า หญิงแก่เลี้ยงหมูต้อนหมูเข้าคอกหมูไม่ยอมเข้าคอก หญิงแก่ขอให้หมากัดหมูหมาไม่ยอมกัดหมู หญิงแก่ขอให้ไม้ตีหมา ไม้ไม่ยอมตีหมา หญิงแก่ขอให้ไฟไหม้ไม้ไฟไม่ยอมไหม้ไม้ หญิงแก่ขอให้น้ำดับไฟน้ำไม่ยอมดับไฟ หญิงแก่ขอให้วัวกินน้ำวัวไม่ยอมกินน้ำหญิงแก่ขอให้คนตีวัวคนไม่ยอมตีวัว หญิงแก่ขอให้เชือกมัดคอคนเชือกไม่ยอมมัดคอคน หญิงแก่ขอให้หนูกัดเชือกหนูไม่ยอมกัดเชือก หญิงแก่ขอให้แมวกัดหนูแมวไม่ยอมกัดหนู หญิงแก่ให้แมวกินนม แมวกินนมแล้วจึงไล่กัดหนู หนูจึงจะกัดเชือกเชือกจึงจะมัดคอคน คนจึงจะตีวัว วัวจึงจะกินน้ำ น้ำจึงจะดับไฟไฟจึงจะไหม้ไม้ ไม้จึงจะตีหมาหมาจึงจะกัดหมูหมูจึงยอมเข้าคอก นิทานที่วินเลือกเป็นนิทานเกี่ยวกับคนหูตึงทำให้มีปัญหาในการสื่อสารซึ่งมีใจความว่า มีเด็กวัดคนหนึ่งเป็นคนหูตึง วันหนึ่งสมภารให้ไปขอยาสามัญประจำบ้านมาให้ เด็กหูตึงคนนั้นฟังไม่ถนัดนึกว่าท่านสมภารบอกให้ไปขอน้ำปลาและไม่ได้ซักถามให้แน่จึงออกเดินไปที่หมู่บ้านทันที พบเด็กหูตึงคนหนึ่งกำลังทอเสื่ออยู่หน้าบ้านจึงเข้าไปขอน้ำปลาให้สมภารเด็กหญิงหูตึงก็บอกว่าเสื่อของเธอเพิ่งทอได้320เส้นเท่านั้นเอง เด็กวัดคิดว่าเด็กหญิงหูตึงมีธุระยุ่งกับการทอผ้าจึงเข้าไปในครัวและตักน้ำปลามาหม้อหนึ่งแล้วก็กลับวัด เด็กหญิงเห็นเด็กวัดถือน้ำปลาไปเช่นนั้นก็วิ่งไปหาแม่ซึ่งกำลังซักผ้าบอกแม่ให้ไปฟ้องท่านสมภารว่าลูกศิษย์ของท่านมาถามถึงเรื่องทอเสื่อแต่กลับเข้าครัวขโมยน้ำปลาวิ่งหนีไป แม่เป็นคนหูตึงจึงดุลูกว่าลูกยังเด็กอยู่ยังไม่สมควรคิดถึงเรื่องแต่งงานเมื่อโตพอแล้วแม่จะช่วยจัดการหาให้เด็กหญิงก็กลับไปทอเสื่อส่วนแม่ก็คงซักผ้าต่อไป แม่นั่งคิดถึงเรื่องที่ลูกสาวบอกว่าอยากจะแต่งงาน เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกให้สามีรู้ ลูกสาวคิดจะอยากแต่งงาน หล่อนจึงวิ่งไปหาสามีซึ่งกำลังสานตะกร้าอยู่ เพราะเกรงว่าถ้าสามีรู้ภายหลังคงตีลูกสาวแน่ๆ สามีซึ่งเป็นคนหูตึงเหมือนกันเมื่อได้ยินภรรยาพูดเช่นนั้น ก็อมยิ้มแล้วพูดตอบว่าปัญญาของเขาไม่น่าจะต้องมาบอกวิธีทำเลย เพราะตะกร้ามันก็ต้องทำกลมๆกระบุงใส่ข้าวต่างหากที่ทำเป็นสี่เหลี่ยม เด็กๆที่โรงเรียนบ้านเชิงดอย ต่างก็ได้รับความรู้ความคิดและความสนุกสนานที่พวกพี่ๆมาจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้ เด็กๆอยากให้พี่ๆมาอีก พวกเขาจะคอย หมดเวลาของความสนุกกันอีกแล้วนะครับ น้องๆคงจะสนุกสนานกับนิทานที่พี่เล่าให้ฟังในวันนี้ ถ้าอยากเป็นนักเล่านิทานที่สนุกสนานและเก่ง ก็จะต้องรู้จักจับประเด็นในเรื่องที่น้องๆอ่านให้ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวไปอ่านหนังสือบ้างแล้วเลยครับ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ